นี่ฉันเอง อลิส ดาวโซเชียลตัวแม่ จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้เป็นหรอกนะ ฉันเองก็ฝันอยากจะเป็นนักเต้นเกิร์ลกรุ๊ปด้วยนะ นี่แม่ของฉัน ชื่อมาศ เจ้าของเบญจมาศนาฏศิลป์
เบาๆหน่อยอลิส แกทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
ผู้ที่คอยดับฝันของฉันมาโดยตลอด แม่มักจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฉันเสมอแหละ
แม่บอกให้เบาๆไม่ได้ยินหรือไง แล้วเนี่ยเต้นบ้าบออะไรไร้สาระ ถ้าว่างนักเนี่ยนะ ก็ให้ไปรำข้างล่างโน่น
ก็หนูไม่ชอบนี่นา แม่ก็อย่ามาบังคับหนูสิ
เรามักจะทะเลาะกันแบบนี้ทุกที คุยเรื่องนี้ที่ไร เอ้ย ขอหนีก่อนดีกว่าก็มีแต่เพื่อนทางโซเชียลคนนี้นี่แหละ ที่เข้าใจฉัน คอยให้กำลังใจฉันตลอด แม้เราจะไม่เคยเจอกันก็ตาม
อลิส แกจะมาซ้อมเต้นที่บ้านฉันไหม
ยังไม่กล้าขอแม่เลยอะ แต่ก็พอจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าแม่คงไม่ไปค้างแน่อะ ขนาดเต้นแม่ยังไม่อยากให้เต้นเลย
นี่ก็ใกล้แข่งแล้วนะ ยังไงแกก็ต้องมาให้ได้นะเว้ย แกก็ออกมาเลย เดี๋ยวค่อยขอแม่ทีหลัง
อืม
ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย อย่างน้อย รำไทยก็อยู่กับลูก
โหแม่ แม่จะไปไหนล่ะ ยังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
ฉันคงต้องหยุดฝันของตัวเอง เพื่อไปสร้างฝันให้กับใครคนหนึ่งที่ฉันรัก แต่ลองคิดดูอีกที เราอาจจะสร้างฝันไปด้วยกันก็ได้ คนละครึ่งทาง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาฉันไปสู่ดาวโซเชียลก็ได้
ขออนุญาตฝากร้านนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรำไทยหรือว่ารำไทยประยุกต์เนี่ย สามารถมาสมัครเรียนได้ที่เบญจมาศนาฏศิลป์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ สี่ สอง
สวัสดีค่ะ ที่นี่เบญจมาศนาฏศิลป์ค่ะ จะสมัครเรียนรำไทยเหรอคะ ได้เลยค่ะ คิวยังว่างอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแม่มานะ
สวัสดีค่ะคุณเบน ได้เจอตัวจริงสักที อยู่ไม่ไกลเลยนะเนี่ย